สุดยอดเลย
你再过来呀！
เด็ดลงมา เดี๋ยวจะหล่นใส่หัว
我妈妈不敢了，她怕虫。
ลูกมึงจะเข้าไปอ่ะ
我妈妈怕虫啊！
โอ้โห
哇，你妈妈变成猴子了哦！
สุดยอดเลย จะตัดมันก็เสียดายเนาะ ดูสิโหเสื้อผ้า เสื้อใส่เสื้อขาวมาเนี่ยนะ
它也是掉哎，掉。
โอ้ลูกเบลเลอร์เนาะ ใหญ่มาก
掉掉。
เด็ดมาให้หมดนะ ลูกใหญ่ๆอ่ะ
呀！你掉下来呀！
<laughs>
等一下，它变成猴子了哦，你们，
โยนไว้ก่อนนี่กันหันตัว
你妈妈变成猴子。
อื้อหือ
哎，很多嘞，妈咪，你不怕？
สุดยอดวีรกรรมค่ะวีรกรรมคุณนายค่ะ <laughs> พากันแบบปีนต้นมะละกอละ ข้างบนปีนได้ไหมอ่ะเอาปีนเอาลูกใหญ่ๆมานะ แต่ว่าลำต้นมันใหญ่นะ ตัวเล็กๆน่าจะปีนได้อ่ะ
อายุจังเลยนะ
<laughs> ปีน <laughs> แต่ระวังมันหักแล้วกัน แต่ว่าตัวไม่หนักไม่หักหรอก
เอาไม่ได้มันต้องเอาไม้ขึ้นมา
เหรอ ไม้มันก็ไม่มีด้วยดิ เออ